นี่สุดสัปดาห์นี้ผมอาจจะบินไปโอลิมปิกนะแต่ว่า
อิจฉา
ผมใช้บัตร
มีหนุ่มรออยู่ที่นั่นหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้โฆษณาแฝงแต่ว่าผมมีแบงก์กรุงศรีแต่ช่างแบงก์กรุงศรีเถอะเพียงแต่ว่าผมก็ใช้ credit card นี้อยู่ซึ่งไม่มีโรคไม่มีในแต่ถ้าใช้อันนี้
เป็น Amex หรือ Visa หรือ Master
เป็นวีซ่า
รอด
รอดปะ
รอด
รอดเพราะว่าอะไร
รอดเพราะว่าเขาประกาศแล้วที่โอลิมปิกเนี่ยต้องใช้วีซ่าเท่านั้นอย่างอื่นห้าม
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะผมอาจจะหักดิบหักบัตรเครดิตนี้ก็ได้นะเพราะว่าอย่างนี้แสดงว่ามันยังไงมันใจแคบไปหรือเปล่าโอลิมปิกมันคือเกมแห่งมนุษยชาติของกีฬาแบบแล้วอยู่มันกลายเป็นเรื่องของ ถ้าคุณไม่ใช้สำสังอย่างนี้ล่ะ
คือวีซ่าเนี่ยไปจ่ายสปอนเซอร์ไว้เยอะ
34,000 ล้านในการบูมโอลิมปิกนี้ขึ้นมาแบบอาจารย์จะบอกว่ามองในแง่ของตัว Product ที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ย ก็มีอำนาจความชอบธรรมในการที่จะ
ถูกคือผมว่าเป็นเรื่องราวที่เขาต้องคิดต่อยอดเองแต่ว่าการคิดต่อยอดโดยการผมใช้คำนี้นะอาจจะแรงไปนิดนึงนะ ข่มขืนผู้บริโภค
อุ้ยไม่แรงไม่แรงไม่แรง
ข่มขืนให้ผู้บริโภคใช้แต่วีซ่าการ์ดเนี่ยผมว่า มันเขาเรียกว่าไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยผมว่ามีผลเสียมากกว่าผลดี เพราะว่า fact ก็คือว่าเหมือนกับคุณเกียงเมื่อกี้นี้พูดออกมาชัดเจนเลยนะยังไม่ได้พิจารณาในสิ้นนะแต่สมองคุณเกียงสั่งการไปแล้วแล้วหักบัตรมันเลยดีกว่า
ใช่
และนั่นแปลว่าอะไรครับมีอีกกี่คนที่จะคิดอย่างนั้น ถ้าผมเป็นวีซ่าผมจะคิดตรงข้าม สถานการณ์โอลิมปิกมีอะไรครับ
นี่มีกีฬาสิ
สถานการณ์โอลิมปิกมีคนเยอะแสดงว่ามีการล้วงกระเป๋ากันแง่ๆโอกาสบัตรจะหายสูง นะฮะ
โอ้
นะโอกาสบัตรจะหายสูงหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดบอกว่าวีซ่ารับประกันว่าจะ
คิดเยอะ
trace back และบล็อกให้อย่างรวดเร็วและออกใบบัตรใหม่เป็นบริการให้ทันทีเนี่ยผมว่าคนจะแห่ใช้วีซ่ากันมากขึ้นนะครับแทนที่จะคิดต่างตรงข้ามเพราะฉะนั้นที่ผมพูดเนี่ย เปิดทางตรงกันข้ามเลยนะครับ
คือของอาจารย์ปีเตอร์กันเนี่ยเป็นการคิด back ย้อนหลังกลับมาแล้วมันก็เลยดูเหมือนกับว่าเราแคร์คุณ
ถู
วีซ่าแคร์แบบแต่ถ้าไปบล็อกเลยเนี่ย
ก
cut เลยอย่างเงี้ย
อ้าวทั้งหมดที่วีซ่าทำมาตลอดชาติตั้งแต่ชาติละปันก่อนถึงวันนี้คือพูดถึงคำว่าแคร์แล้ววันนี้ไปหักดิบคุณกำลังทำอะไรจะกลายเป็นพระเอกสุดหล่อกลายเป็นนักข่มขืนไปไทยไปวันไปชิบตาเลยนะครับ
สิ่งนี้มันสะท้อนเลยบอกว่าโลกทุนนิยมมันกำลังคือมันหม่ำคำใหญ่แหละแต่มันจะกำลังกลายเป็นว่ามันมีเขี้ยวที่อยู่ใต้ปากด้วยว่าฉันพร้อมจะขย้ำ
ผมว่าไอ้ตรงนี้แหละหลายหลายครั้งนะครับนักการเงินเนี่ย มันมีอิทธิพลเหนือนักการตลาด นะครับฝ่าย finance นะของวีซ่าคงมานั่งคิดแล้วแหละว่าฉันเสียเงินไปต้องเยอะแยะฉันต้องไอ้คุ้มนะเดี๋ยวมันไม่คุ้มทันเงินที่ฉันจะออกไปแต่ไม่ได้คิดว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของความคุ้มหรือไม่คุ้มในกรณีโอลิมปิกแต่เป็นภาพพจน์ระยะยาวของวีซ่าที่คุณมีโอกาสสัมผัสคนและเรียกความรักความศรัทธาและความเป็นตัวเองของคน ในการสร้าง branding แต่ตีเป็นว่า อ๋อ ไอ้นี่คือ mission หนึ่ง mission ที่ฉันจะต้องทำให้มันกำไรให้ได้ ไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นการคิดสั้นไม่ได้คิดยาวเลย และนักจะเกิดขึ้นกับพวกนักไฟแนนซ์ทั้งหมด
นี่ดีนะว่ากางเกงในอาร์มานี่กางเกงในคาวินคลายเนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ในโอลิมปิก เพราะถ้าเป็นจริงๆเนี่ยอาจารย์ปีเตอร์กันเข้าไม่ได้เพราะอาจารย์ปีเตอร์ใส่กางเกงใน Apple 3 ตัว100ตลาดนัดบางประกอบจบครับ